สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาดูรถเกี่ยวข้าว DC70 คันนี้ยังไม่ได้ลงเลยนะครับ ลูกค้าเอาซะแล้ว ปี 56 นะครับ ปากคอเลนนะครับ เสริมเกลียวนิดหน่อยครับ นี่ นี่ แท็กดีนะครับ แท็กใหม่ด้วย ปั๊มตัวเดินอะไรดีหมดนะครับ น้ำมันไม่เยิ้มนะครับ เศษหญ้านิดหน่อยครับ เศษข้าว มา DC70 ปี 56 นะครับ <coughs> นี่ เป็นไง แท็กดีสองข้างเลยนะครับ รถไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ก็ล้างครับ ก็จะล้างเอาไปส่งลูกค้าพรุ่งนี้เช้า มาดูไมล์ ดูไมล์บ้าง โอ้ แป๊บนึงครับ 1,800 2,871 ชั่วโมงนะครับ คอสปริงนะครับ ตัวนี้ รถพร้อมใช้งานนะครับ โรลเลอร์อะไรเช็คให้หมดนะครับ เอาไปเกี่ยวข้าวได้เลยนะครับคันนี้ คันนี้ค่าตัวก็อยู่ 335,000 บาทนะครับ แต่ขายไปแล้วครับ ก็มีแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีรถเข้าใหม่เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยครับ